ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระศุกร์โคจรยังได้ตำแหน่งราชาโชคไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน นะฮะให้คุณรุนแรงในดวงชะตามีโอกาสนะฮะมีตัวช่วยเรื่องเงิน มีโอกาสนะในดวงเนี่ยรวบรวมเงินได้มากขึ้นมีโอกาสมีเงินก้อนหลั่งไหลเข้ามาผ่านบัญชี มีการบริหารจัดการทางการเงินได้ดีมากขึ้น นะฮะในช่วงนี้ ค้าขายจะเห็นกำไร ค้าขายจะขายดีมากขึ้น จะมีโอกาสนะฮะที่จะเสียเงินไปกับบ้านเสียเงินไปกับรถเสียเงินไปกับสิ่งปลูกสร้างเสียเงินไปกับการซื้อของเข้าบ้านเข้าที่อยู่ที่อาศัย นะฮะบางท่านจะมีการปรับปรุงสถานที่ที่อยู่อาศัยห้องใหม่นะฮะหรือได้ของตกแต่งที่อยู่อาศัยห้องนอนใหม่นะฮะก็ได้นะฮะในดวงดาวเนี่ยนะฮะจะเสียจะมีเงินไปเกี่ยวพันกับญาติพี่น้องคนในครอบครัว นะฮะก็เกิดขึ้นได้ ดาวพระศุกร์นะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะ ยังเล็งไปในเรือนการเงินการงานนะฮะเป็นดาวการเงินเล็งไปในเรือนการงานมีโอกาสลงทุนนะบางท่านที่รอการลงทุนในช่วงจังหวะนี้จะดีนะฮะหรือการจัดการใช้จ่ายเงินนะฮะหรือการจัดการทรัพยากรต่างๆเกี่ยวกับงานการบริหารจัดการทางการงานจะมีความสำเร็จนะฮะในดวงดาวเนี่ยนะฮะดาวพระศุกร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นราชาโชคเนี่ยมันแปลว่าจะมีคนมาหยิบยื่นเงินทองของมีค่าให้ มันมาทางอ้อมก็ได้เช่นถ้าคุณค้าขาย จะมีคนมาแนะนำลูกค้า นะฮะมาซื้อของคุณแบบนี้ก็ได้หรือจะมีลูกค้ามาซื้อซ้ำนะมีเงินง่ายๆ นะฮะหรือว่าจะมีเงินผ่านบัญชีเข้ามานะ นะฮะเกิดขึ้นที่มากขึ้นก็เป็นไปได้เพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งโดดเด่นแต่ดาวศุกร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ แปลว่าจะได้การช่วยเหลือจากต่างเพศมีต่างเพศเข้ามาให้การช่วยเหลือสนับสนุนจะมีโชคจากต่างเพศแต่ดาวศุกร์เนี่ยยังจตุโกณกับดาวพระราหูนะฮะช่วงนี้ ได้มาจะจับจ่ายออกไปอย่างรวดเร็วมีสิ่งที่ต้องริดรอนบั่นทอนเงิน นะฮะ ระวังรายจ่ายต่างๆจะมากหน่อยท่านใดรอการเสียเงินไปกับบ้านกับรถกับงานอะไรแก้ดวงนะ นะฮะแต่อย่าให้ใครยืมเงินจะไม่ได้คืนหรือถูกโกงเงินถูกเอาเปรียบทางการเงินได้ ราหูจะล้วงเงินล้วงทอง ในดวงดาวเนี่ยนะฮะ จะมีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่าเครือข่ายเก่าๆนะฮะ connection เก่าๆนะฮะ เพื่อนเก่าเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานเพื่อนสมัยเรียนอะไรเงี้ยนะฮะหรือคนรู้จักคุ้นเคยเก่าๆได้เจอเจอ มันจะแปลอย่างหนึ่งว่านะฮะในช่วงเดือนนี้ จะมีโอกาสได้ข่าวข่าวได้ติดต่อญาติเก่าๆด้วยนะฮะบางท่านได้จัดการมรดกหรือได้ไปสถานที่เก่าแก่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่อาศัยนะฮะให้คุณกับดวงชะตาการนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านเสริมดวงชะตา นะฮะในดวงเนี่ยยังมีดาวพระอาทิตย์เนี่ยยังเล็งกับดาวพระเสาร์ไปจนถึงวันที่สิบแปดกันยายนการงานเนี่ยฮะยังมีโอกาสที่ดี นะฮะคุณจะมีการพัฒนางานของคุณให้ดีมากขึ้นคุณจะบริหารจัดการทางการงานได้ดีคุณจะมีโอกาสที่จะเกิดโปรเจกต์ใหม่จ็อบใหม่งานใหม่การงานมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือเกิดความไว้วางใจเกิดขึ้นกับดวงชะตา มันจะแปลอย่างหนึ่งว่ามีงานทำเพิ่มนะฮะการงานเกิดชื่อเสียงเกิดความสำเร็จ มีพลังงานบางอย่างที่จะทำให้งานก่อเกิดความสำเร็จนะก่อเกิดความไว้วางใจต่อผู้อื่น เช่นคุณค้าขายก็ไว้วางใจกับลูกค้านะฮะได้ลูกค้ารายใหญ่อย่างเงี้ยนะฮะได้ลูกค้ามาซื้อซ้ำถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะถ้าคุณแบบว่าเป็น พนักงานประจำนะฮะคุณก็จะมีโอกาสนะบางท่านเนี่ยได้บุตรบริวารได้ลูกน้องที่ดีเข้ามาช่วยเหลือส่งเสริมงาน หรือว่าคุณจะมีโอกาส ที่จะมีความสำเร็จต่างๆทางการงานเกิดขึ้นกับดวงชะตา ในดวงดาวเนี่ยนะฮะยังมีลักษณะของ ดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัวอยู่ในเรือนอริเรียกตนุอรินะฮะช่วงนี้ก็เกิด ปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตให้ได้แก้ไขแต่คุณก็จะจัดการได้ นะฮะเพราะว่าดาวพระอังคารในโคจรได้ตำแหน่งมหาจักรนะฮะ นะก็จะคิดการใหญ่นะฮะจะมองไปถึงเป้าหมายใหญ่ๆมากขึ้นนะฮะบางท่านเนี่ยจะไปเกี่ยวพันกับบุตรบริวาร นะมากขึ้นจะมีเหตุการณ์ให้คุณโฟกัสในเรื่องของ อ่า มันจะแปลอย่างนี้ก็ได้นะคุณจะบุกเบิกอะไรบางอย่างนะฮะที่ไม่ถนัดมากนักแล้วมันจะดีตามมาภายหลัง มันจะแปลว่านะฮะ บางท่านจะมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับบุตรบริวารบ้างนะหลังวันหลังกลางเดือนไปเพราะว่าดาวบริวารจะโคจรอยู่ในมุมอริ นะถ้าใดที่มีบริวารบริวารจะเจ็บป่วยหรือมีเรื่องเสียเงินไปกับบุตรบริวารหรือมีเรื่องจุกจิกใจเกี่ยวกับบุตรบริวารแต่ว่าในช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่สิบแปดเนี่ยจะมีโชคดีเกี่ยวกับบุตรบริวารเกี่ยวกับสัตว์สองเท้าสี่เท้าเด็กลูกค้า นะไปปลายเดือนเนี่ยหลังวันที่สิบแปดไปท่านใดที่ค้าขายก็จะเจอลูกค้าปัญญาอ่อนแต่ถ้าจะได้ลูกค้ารายใหญ่จะก่อนวันที่สิบแปดนะลูกค้าชั้นดี พลังงานในการทำงานสูงขึ้นนะในช่วงช่วงเดือนนี้ดาวพระเสาร์ยังอยู่จุดลาภะนะฮะ นะก็จะเกิดสิ่งที่ดีนะเกิดขึ้นกับดวงชะตาในช่วงต้นเดือนถึงวันที่ยี่สิบแปดนะเพื่อนฝูงมิตรสหายนะฮะหรือญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานนะฮะยังพอพอที่จะช่วยเหลือสนับสนุนนะฮะหรือมี การอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะฮะต่างๆจากญาติมิตรสหายเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานนะเกิดขึ้นบางท่านเกิดงานร่วมกับเพื่อนร่วมกับญาติร่วมกับคนในครอบครัวมีความสำเร็จแต่หลังวันที่ยี่สิบแปดดาวพุธจะเดินเข้าสู่จุดอรินะฮะคุณจะมีเหตุการณ์ได้ติดต่อญาติหรือเพื่อนที่มีขั้นมีตำแหน่งหรือมีเพื่อนบางคนที่คุณไม่อยากติดต่อแต่มันติดต่อเข้ามานะแบบ อ่าแล้วก็จะมีปัญหากับญาติกับเพื่อนกับเพื่อนฝูงกับเพื่อนร่วมงานบางคนด้วยนะไปปลายเดือนต้องระวังแต่ว่าจะมีข่าวข่าวการเจ็บป่วยของญาติจะมีการเพื่อนร่วมงานบางคนจ้องจับผิดมาก้าวก่ายในชีวิตของคุณ หลังกลางเดือนไปนะฮะมันจะมี ระวังสุขภาพบ้างนะ จะเหนื่อยขึ้นนะฮะเพราะว่าจะมีดาวสามดวงจะโคจรในมุมอริชีวิตอาจจะเหนื่อยมากขึ้นบ้างหรือมีอุปสรรคบางอย่างบ้างหรือว่า จะนอนดึกนะนอนไม่หลับได้ง่ายนะฮะในช่วงหลังไปปลายเดือนนะฮะ แต่ต้องบอกว่าในเดือนกันยายนเนี่ยนะดาวการเงินยังเดินได้ตำแหน่งโดดเด่นนะฮะแล้วก็ดาวการงานยังโคจรร่วมกับดาวคู่ธาตุไฟในช่วงครึ่งเดือนแรกนะฮะจังหวะในการจัดการงานหรือดำเนินการสิ่งใดจะมีความสำเร็จดาวพฤหัสยังเคลื่อนทับชะตานะฮะคุณจะอ้วนขึ้นคุณจะน้ำหนักเพิ่มนะฮะนะผู้หลักผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์ค้ำชูอ่อนน้อมเข้าหาผู้ใหญ่ดีหรือการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่จะเกิดคุณเกิดโชคเกิดชัย ดาวประจำตัวอยู่ด้วยอริบางคนจะมีคดีความ หรือมีปัญหาอุปสรรคบางอย่างเกิดขึ้นหรือมีเรื่องหนี้สินบางอย่างที่จะต้องไปจัดการ นะก็เกิดขึ้นได้ หรือมีศัตรูเกิดขึ้นนะนะฮะแต่มันก็จะแพ้ภัย จะมีเด็กมาชอบนะไปปลายเดือนนะฮะ บางท่านจะได้เกิดงานร่วมกับต่างเพศไปปลายเดือนเนี่ยระวังทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับต่างเพศบ้างหรือมีเรื่องเหมือนไฟสุมขอนนะนะ นะเกิดขึ้นกับเงินหรือความรักเกิดขึ้นได้บ้างตรงนี้ ชาวลัคนาราศีเมษนะฮะ ดวงคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะนะฮะผมก็เลยจะมาแนะนำนะฮะเพราะว่าอันนี้ผมทายโดยรวมนะต้องหา นักโหราศาสตร์ที่เขาศึกษาจริงจังนะฮะไป เช็คดวงว่าราชชะตาจะรวยหรือไม่รวยเพราะว่าราศีเมษเนี่ยดาวมฤตยูเนี่ยนะฮะอยู่ในเรือนการเงินไปอีกประมาณ หกเจ็ด ปีเนี่ยนะฮะ จะร่ำรวยทันตาสำหรับราชชะตาที่ดีนะฮะเพราะว่าดาวมฤตยูคือความพลิกผันเปลี่ยนแปลงถ้าจนจนอยู่รวยแน่นอนสำหรับราชชะตาร่ำรวย ฉะนั้นดวงคนเรามันไม่เหมือนกันนะวาสนาแตกต่างโบราณเขาจะมีเครื่องรางเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจเอาไว้เสริมดวงชะตาเครื่องรางมีหลายสายหลายศาสตร์นะฮะ นะมีทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยมีเครื่องรางหมดนะถ้าไปศึกษาจริงจังแถวญี่ปุ่นนี่ก็มีเครื่องรางเป็นตัวยึดเหนี่ยวจิตใจแต่ที่ผมจะเอามาแนะนำเนี่ยเป็นเครื่องรางที่ผมบูชาอยู่แล้วแล้วก็เป็นเครื่องรางสายพุทธคุณเป็นพุทธศาสตร์ นะฮะเกี่ยวโยงกับศาสนานะฮะ อันนี้ผมจะแนะนำนะเครื่องรางหนึ่งที่ผมก็บูชามานะฮะเครื่องรางนี้เนี่ยแก้ปัญหาหนี้สินโดยตรงนะเป็นเครื่องรางที่สำหรับคนไม่มีหลักทรัพย์ไม่มีทรัพย์สิน นะฮะหรือมีทรัพย์สินแล้วมันล่อยหลอมันน้อยลงไปมันโดนยึดหรือมันขายออกมันเสียออกไปบ่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะ หรือบางคนเนี่ยกำลังมีบ้านแล้วก็กำลังผ่อนธนาคารรถก็กำลังผ่อนอย่างเงี้ยยังไม่เป็นของตัวเองอย่างเงี้ยนะฮะเครื่องรางนี้เนี่ยนะฮะเหมาะสมมากนะฮะที่จะนำไปบูชาเนื่องจากเครื่องรางนี้นะฮะนะที่เห็นอยู่ในมือคือ ตะกรุดนกคุ้มแปดทิศเป็นตะกรุดโบราณนะฮะเป็นตะกรุดโบราณที่ใช้เสริม ตรงนี้โดยตรงเลยเสริมหลักทรัพย์ทรัพย์สิน นะฮะ ท่านใดที่เก็บทรัพย์ไม่อยู่ท่านใดที่มีหนี้สินนะฮะ นกคุ้มแปดทิศนะฮะอันนี้ตอบโจทย์มากสำหรับเครื่องรางชั้นสูงนะ นกคุ้มข้างในเนี่ยนะฮะ จะมีการลงอักขระนะฮะตัวนะนะฮะนะมาจาก นะโมพุทธายะนะฮะเป็นคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์จะลงมาเกิดในภัทรกัปนี้ นกคุ้มเนี่ยนะฮะเครื่องรางนกคุ้มแปดทิศเนี่ยเป็นตะกรุดนกคุ้มโบราณเนี่ยเป็นเกี่ยวโยงกับพุทธศาสนาเกี่ยวโยงกับพุทธองค์นะฮะพระพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะ เนื่องจากเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าถึงห้าองค์เนี่ยมีการลงอักขระแบบนี้นะฮะแล้วก็ มันมีตำนานในพระพุทธศาสนานะฮะ นะฮะ ก็คือว่าพระพุทธองค์เนี่ยนะฮะท่านเดินธุดงค์เข้าไปในป่าชาวบ้านวิ่งหนีไฟป่ามาแล้วก็มาเจอพระพุทธองค์แล้วไฟดับ พระพุทธองค์บอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับท่านนะที่ไฟดับแต่เป็นบารมีของเราในชาติก่อน นะฮะที่เราเกิดเป็นโลกเป็นลูกนกคุ้มนะฮะอยู่บนรัง แล้วพ่อแม่เราเนี่ยบินหนีออกไปเพราะว่าไฟ ล้อมรังมาทุกทิศเลยนะฮะมีทิศทุกทิศเลยนะทิศโบราณแปดทิศนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ย ท่านเลยพระองค์เนี่ยก็เลยตั้งสัจจะอธิษฐานด้วยแรงบารมีเนี่ยทำให้ไฟป่ามอดดับ นะเพราะตอนนั้นเนี่ยขาก็ยังเดินไม่ได้นะเพิ่งแตกไข่ไม่มีแรง นะปีกอะนะฮะก็ยังไม่มีขนบินก็ยังไม่ได้นะฮะสร้างตั้งสัจจะอธิษฐานไฟมอดดับฉะนั้นใครบูชานกคุ้มนะฮะตรงนี้เนี่ย ก็จะกันภัยทั้งแปดทิศนะฮะเป็นตะกรุดโบราณและรักษาทรัพย์สินอยู่นะฮะไม่มีทรัพย์สินก็จะมีหลักทรัพย์เพราะว่ารังนกเปรียบประดุจเหมือนหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินของเราลูกนกยังสามารถรักษาทรัพย์สินหรือรังนกได้ นะฮะและชีวิตของตัวเองได้ฉะนั้นผู้ใดมีศัตรูเนี่ยนะฮะศัตรูก็จะหยุดหรือแพ้ภัยนะฮะฉะนั้นแล้วนกคุ้มแปดทิศนี่ตอบโจทย์มากนะสำหรับเครื่องรางตรงนี้นะฮะเอาไว้พกติดตัวนะนี่ผมก็พกติดตัวนะฮะ สามารถใส่ถุงเสื้ออย่างนี้ได้นะฮะหรือไปห้อยคอได้นะฮะหรือใส่กระเป๋าสตางค์อย่างนี้ได้นะฮะ นะก็บูชาสั้นๆนะฮะก็อยู่ในศีลห้าก็แค่นั้นนะฮะก็จะเกิดคุณเกิดสิ่งที่ดีนะฮะ นะท่านใดอยากได้ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok วันนี้สวัสดีครับ